เขายอมรับไม่เคยเจอใครอย่างคุณ ไม่เคยเจอจริงๆค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกประทับใจกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะแรนดอมนี้ค่ะไพ่ที่ดึงดูดคุณเข้ามา เป็นไพ่ของคนที่จริงแบบชัดเจนนะคะ จริงแบบไม่หักล้างคำพูดของตัวเองเลย จะไม่พูดอะไรที่เป็นเหลี่ยม เพราะรู้สึกว่าการมีเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เหลือค่าไม่ปัง แต่ว่าคมของจริงของคุณเนี่ยแหละค่ะทำให้เขาทึ่งนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเก่งกว่าที่เขาคิด ตอนที่เขาคิดและจินตนาการนะคะ คุณก็เก่งนะ แต่เก่งในเวอร์ชั่นที่ทั่วไปที่เขาสามารถเห็นที่ไหนก็ได้ แต่พอมาเจอคนจริงๆนะคะ มันไม่มีที่ใดที่เขาจะได้เห็น สิ่งนี้คือสิ่งอัศจรรย์ เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละ คือสิ่งที่อัศจรรย์ เป็นเหมือนสิ่งที่ล้ำค่าหาจากที่ใดไม่ได้อีกแล้วค่ะ หนึ่งในล้านจริงๆ รู้สึกเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ที่ได้เจอกันนะคะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอ พลังงานที่ดึงดูดคุณเข้ามาเป็นพลังงานของความชัดเจน ของคนที่ใช้เหตุผลอยู่บนความเป็นจริง และความเป็นจริงเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ จะไม่ใช้เล่ห์กลมนอุบายใดๆนะคะ ความจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่คู่โลกใบนี้มานานนะคะ อยู่เหนือสิ่งใดมันเป็นความเชื่อเป็นศรัทธาที่ไม่ได้ใส่ความงมงายใดๆลงไปจากหน้าไพ่นี้นะคะ ไพ่จติกค่ะ ความชัดเจน สิ่งที่พิสูจน์ได้ มันเป็นการใช้ตรรกะเหตุผลค่ะ เป็นกฎฟิสิกส์ เป็นกฎแห่งจักรวาล บางครั้งนะคะ มันก็มีอะไรที่มากกว่านั้น แต่ว่าจับต้องได้ ใช้เหตุและผลอธิบายได้ค่ะ ไพ่สำรับที่สองของเรานะคะ ยังเป็นไพ่สัญลักษณ์ของความจริงของผู้ที่ฉลาด ของผู้ที่มองให้ลึกลงไปถึงจิตวิญญาณอะไรที่อยู่เหนือเหตุผลมันไม่มีหรอกค่ะ แต่เหตุผลของเราน่ะ มันจะถึงไหม มันจะไปถึงหรือเปล่านะคะ เหตุผลซ้อนเหตุผล มันยังมีตรรกะอีกมากมายที่ซ้อนกันในมิติของโลกใบนี้นะคะ แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเหตุผลซ้อนเหตุผลหรือว่าเป็นตรรกะเหตุผลของจักรวาล คุณไปถึงคุณชัดเจน เป็นไพ่สำรับที่สามนี้ค่ะ คุณไปถึงขอบจักรวาล ไม่ได้แปลว่าการเดินทางทางชีวิตบนโลกนะคะ แต่หมายถึงความรู้ความเข้าใจ ความไปถึงจริงนะคะ นี่คือแรนดอมของคนเก่งค่ะ ของผู้ที่ถูกมองว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ เป็นโอกาสดีมากๆ ที่เขาได้มีโอกาสได้เจอคุณ ได้พูดกับคุณ ได้คุยกับคุณ แม้จะเป็นแค่ครั้งเดียวก็สร้างความรู้สึกปิติ สร้างความประทับใจ รู้สึกถึงพลังงานที่แท้จริง บริสุทธิ์ใส อืม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขานะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานในแรนดอมนี้ให้คุณก่อนนะคะ พลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้ค่ะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ แสงของพระอาทิตย์ดูซิว่าคุณคนเก่งผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาค่ะ ตอนนี้พลังงานเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยนะคะใบแรกเป็นไพ่เก้าดาบแบบกลับด้านไพ่ของคนที่เคยสงสัยในตัวเองเคยสงสัยในความจริงของตัวเองว่าใช่หรือเปล่าเป็นเราใช่ไหมผู้ที่คู่ควรกับความรู้อันมหาศาลผู้ที่เข้าใจกฎแห่งจักรวาลนี้เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนี่ไม่ใช่นิทานใช่ไหมคุณเคยคิดไปแบบนั้นนะคะตอนนี้คุณไม่สงสัยแล้วค่ะคุณหลุดออกจากความสงสัยเพราะอะไรเอ่ยใต้สำรับนะคะ คุณเห็นกระจกบานสุดท้ายสิ่งที่สะท้อนถึงพลังงานของคุณค่ะเป็นคู่จิตวิญญาณก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเห็นคนจอมปลอมที่ทำให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเห็นว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นของจริงคุณเห็นหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเห็นข่าวเห็นเรื่องเล่าต่างๆนะคะที่มันจอมปลอมมากไม่ได้ใส่ความจริงลงไปเลยใบต่อไปค่ะพลังงานที่สองนะคะพลังงานที่สองได้อะไรเอ่ยเจ็ดเหรียญค่ะสิ่งที่รอคอยมายาวนานสิ่งที่คุณค่อยๆศึกษาค่อยๆปลูกสร้าง คุณรับรู้ได้ถึงพลังงานของจริงของจริงแบบชัดเจนนะคะมันเป็นการสะสมประสบการณ์จนถึงวันที่มันสามารถเก็บดอกเก็บผลได้นะคะเจ็ดเหรียญคือคนที่สร้างมาด้วยประสบการณ์ตัวเองคุณเคยถูกกล่าวหานะคะว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ความเชื่อของคุณมันกลับด้านจากคนอื่นวัฒนธรรมที่คุณอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเจอมันอาจจะสวนทางกันนะคะคุณอาจจะเคยอยู่ในความเชื่อที่พิสูจน์อะไรไม่ได้ใช้แต่ความเชื่อที่สืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะคุณหาเหตุและผลไม่ได้แต่รู้แค่ว่ามันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเพียงเท่านั้นสิ่งที่คุณไปเจอใหม่ ของใหม่พิสูจน์ได้สร้างตัวตนได้จริงสร้างเงินสร้างงานสร้างโอกาสสร้างความรักให้เกิดขึ้นได้จริงเป็นอะไรที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็งมากเป็นอะไรที่เบาสบายแต่หนักแน่น นั่นคือสิ่งที่คุณได้เจอนะคะแล้วสิ่งนี้นะคะมันจะมีผลต่อคนรอบข้างของคุณด้วยเป็นเหมือนรากแห่งจิตวิญญาณนะคะที่คุณปลูกสร้างมาแล้วคนรอบข้างของคุณนะคะเขาจะยอมรับหลังจากที่คุณนะคะเปิดตัวตัวตนที่แท้จริงของคุณหลังจากที่คุณนะคะถ่ายทอดพลังงานที่แท้จริงของคุณนะได้ได้อย่างเป็นธรรมชาติแรกๆมันอาจจะแข็งหน่อยแรกๆมันอาจจะกระทบกระทั่งหน่อยนะคะแต่พอเวลาผ่านไปมันจะสมดุลมันจะลงตัวค่ะใบที่สามค่ะพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะเอาใบไหนเอ่ยใบนี้เห็นไหมคะพลังงานการสรรสร้างผู้ที่พูดจริงทำจริงคุณหาทฤษฎีหาคำตอบให้กับคำถามในหลายคำถามที่คุณเคยสงสัยค่ะเก้าดาบเห็นไหมคะถึงมันจะเป็นไพ่ดาบออกมามันเป็นความสับสนมันเป็นคำถามมากมายในอดีตแต่ว่าวันนี้ค่ะมันกลับด้านเหตุผลต่างๆนะคะมันเข้าร่องเข้ารอยมันเรียงตัวแบบชัดเจนมันไม่อยู่แบบสเปะสปะอีกต่อไปค่ะจากเจ็ดเหรียญมาเป็นสามเหรียญจากผู้ที่คอยสะสมประสบการณ์สังเกตการเหตุการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้จนก่อกำเนิดเป็นทฤษฎีของตัวเองได้ เป็นคำพูดของตัวเองได้ เป็นสิ่งที่ตัวเองนี่แหละค่ะทำมันสำเร็จแล้วถึงพูดต่อได้ ตัวเองทำมันได้จริง เห็นว่าความจริง มีเหตุมีผล มีที่มาที่ไป คุณพูดได้อย่างฉะฉาน คุณพูดได้แบบไม่ต้องชวนใครให้มาเชื่อคุณเลย แต่คุณจะถูกตามหา คุณจะถูกตามล่าจากผู้คนที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาจะคิดถึงคุณ เขาจะตามหาคุณ คุณเป็นอะไรที่เกินกว่าที่พวกเขาคิดค่ะ เขายอมรับเลยว่าคุณนี่แหละ คือพลังปาฏิหาริย์ ดีใจที่ได้เจอกับคุณค่ะ ใบที่สี่ค่ะ คุณจะได้อะไรเอ่ย คุณได้พลังงานแบบ The Love นะคะ The Love คือสมหวังดังใจปรารถนาค่ะ สิ่งที่ผู้อื่นลุ้นตามกับคุณนะคะมันจะเกิดขึ้นจริง แล้วมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ สำหรับใครหลายๆคนก็ได้เริ่มต้นได้ลงมือทำแล้ว สามเหรียญกับ The Love ทำแล้วรู้สึกชอบ ทำแล้วรู้สึกใช่ จากที่เคยทำอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมา เหมือนถูกกับดัก เหมือนถูกกักขัง เงินไม่ใช่คำตอบเพียงอย่างเดียว แต่การถูกยอมรับ การได้รับพลังบวก การได้แชร์พลังดีๆออกไปนะคะ เป็นคำตอบของคุณ เป็นอะไรที่คุณชอบ เป็นอะไรที่คุณปรารถนา แรงรักแรงปรารถนาค่ะ เนื้อนาบุญเก่า บุญหนุนนำ ทุกอย่างที่คุณทำค่ะ มันจะออกดอกออกผล คุณจะเก็บสิ่งที่คุณเคยเจอนะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจ มาเป็นแรงผลักดันให้กับผู้อื่น นี่คือคุณนะคะ คุณในเวอร์ชั่นที่เขาต้องทึ่ง คุณในเวอร์ชั่นที่ใครได้หลายคนน่ะ ต้องอยากเจอ ต้องรู้สึกเป็นปาฏิหาริย์แน่ๆ ถ้าได้เจอกับคุณตัวเป็นๆนะคะ เราไปดูสำรับนี้กันค่ะ สำรับนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย สำรับนี้ของเรานะคะจากใจเขาผู้ที่จะได้เจอคุณ ผู้ที่รอคอยการพบเจอคุณค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ใบแรกนะคะ สามสิบสี่ ค่ะ เป็นไพ่ของคนที่รอมานานแสนนานนะคะ มันไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนที่คุณรัก หรือเป็นแฟนคุณนะคะ แต่เป็นคนที่เฝ้ารอพลังงานนี้มานาน คุณมีคำพูดมีธรรมะบางอย่างเป็นพระธรรมคำสอนก็ได้นะคะ แต่อยู่ในรูปแบบของคนธรรมดา ไม่ใช่พระแบบเกจิอาจารย์ไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนธรรมดาที่รู้อะไรมากกว่าผู้คนที่ร่ำเรียนมาสายตรง คุณอาจจะไม่ได้มาสายนี้นะคะ แต่ว่าโลกจัดสรรจักรวาลเลือกคุณให้คุณเป็นผู้ถ่ายทอด พวกเขารอค่ะ รอแบบอยากถูกปลดล็อก อยากถูกปลดปล่อยออกจากทะเลน้ำตานี้ อยากไปแล้ว อยากไปสู่แดนสุขาวดี อยากไปที่ที่มีความสุขอย่างแท้จริง อยากให้จักระหัวใจมันเปิด อยากให้พลังงานน่ะมันวิ่งหมุนรอบตัวเขา นี่คือสิ่งที่เขาร่ำร้องแล้วก็เรียกหาจากคุณนะคะ ใบต่อไปค่ะ คุณจะได้พลังงานอะไรเอ่ย พลังงานของคุณคือยิ่งใหญ่มาก พลังงานแบบพระฤาษีนะคะ ทุกอย่างที่คุณทำทุกอย่างที่คุณศึกษาค่ะ บุญภาวาสนาส่งจริงๆ คุณได้ไปไกลมาก คุณเป็นอะไรที่เหนือการคาดฝัน เป็นอะไรที่ตอบคำถามคนอื่นด้วยการกระทำอย่างแท้จริง คุณไม่สนใจหรอกว่าใครจะตามหาคุณ หรือใครจะลืมคุณ หรือใครจะจดจำคุณ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขที่ได้เจอแสงพระธรรม ไม่ว่าพระธรรมนั้นจะเป็นของศาสนาใดลัทธิใดนะคะ แต่มันจะนำคุณไปสู่แสงของจักรวาล แสงที่ยิ่งใหญ่แสงเพียงหนึ่งเดียว จิตวิญญาณจะไปรวมกันที่นั่นนะคะ นี่คือคุณค่ะ ใบต่อไปนะคะ โอ้โห โภคทรัพย์ ในอดีตนะคะ มีความเป็นฤทธิ์ มีความหลงอยู่ในฤทธิ์น่ะ มาระยะหนึ่ง มีพลังงานที่แตกต่างไม่เหมือนใคร แต่คุณก็สามารถควบคุมมันได้นะคะ ไม่ให้ตบะอันแรงกล้าของคุณน่ะ ต้องไปเผาไหม้ผู้ใด จะไม่พยายามโกรธผู้ใด จะไม่พยายามรู้สึกไม่ดีกับใครนะคะ หลายๆครั้งคุณก็เผลอทำให้คนรอบข้างนะคะ ต้องพลอยร้อนใจไปด้วย ด้วยพลังงานของคุณนะคะ คุณรักเขานะ ใครบางคนในอดีตน่ะ คุณรักเขาแต่ว่าพลังงานของคุณนะคะ ไม่ชอบเขาไม่โอเคเขา เพราะเขามีพลังงาน toxic เยอะ เขาก็เลยถูกกีดกันออกไปจากชีวิตคุณ คุณบนโลกอาจจะชอบเขารักเขายังอยากให้เขาอยู่ด้วย แต่พลังงานในตัวคุณค่ะ เลือกที่จะให้เขาไปเติบโตก่อน เลือกที่จะให้เขานะคะ ไปเรียนรู้ทางโลกก่อน ก่อนที่จะมาเจอคุณอีกครั้ง มาค่ะ แล้วตอนนี้พลังงานของเขาเป็นอย่างไรเอ่ย หมายเลขเจ็ดพลังงานเขาตอนนี้ค่ะเขาเติบโตพร้อมที่อยากจะมาเจอกับคุณ สองพลังงานนี้นะคะ เป็นไพ่แบบ เจ็ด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  ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อไพ่นะคะ เราจะให้คุณดูตัวเลข เจ็ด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  เลขเจ็ดเป็นพลังงานของพระเสาร์นะคะ เป็นผู้ที่จะมาทำงานให้จักรวาล เจ็ด คือกรรมะของโลก ถ้าเป็นศาสตร์ไทยนะคะ เจ็ด เป็นพลังแห่งจักรวาล เลขเจ็ด เป็นเลขแห่งมนตราอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ็ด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  เป็นคู่รักแห่งจักรวาล เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เป็นคู่ twin flame ได้ เป็นคู่ภารกิจได้ เป็น soul connection ได้ เป็นหนึ่งในดวงจิตของผู้ที่จะมาทำงานให้จักรวาลได้นะคะ แล้วเขาผู้นี้ล่ะค่ะ รู้สึกว่ามันช่างเป็นปาฏิหาริย์จริงๆที่ฉันได้เจอกับเธอ ถึงแม้ว่าในอดีตเราต้องแยกจากกันไปจำศีล ไม่คุณก็เขาละค่ะสลับพลังงานกัน เหมือนผีเสื้อสมุทรเห็นไหมคะ ร่ำลากันแบบไม่อยากจากแต่จำใจจาก ต้องจากลากันไปจำศีล จำศีลในความหมายของผู้อ่านไม่ได้แปลว่าคุณจะไปเข้าถ้ำนั่งสมาธินะคะ ความหมายของโลกปัจจุบันก็คือแยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไปสู้ชีวิต ถึงแม้ว่าชีวิตมันจะสู้กลับ แต่เราก็จะสู้กับมันจนบรรลุธรรม จนรู้แจ้งเส้นทางแห่งความเจริญ จนรู้แจ้งว่าจะทำสติแบบไหนถึงจะได้ปัญญา แล้วปัญญาที่ได้มาจะทำอย่างไรถึงจะสร้างชีวิต สร้างทรัพย์สินหรือสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ ทรัพย์สินมันมีหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบโชคลาภวาสนา เงินทอง รวมไปถึงทรัพย์สินทางปัญญาเป็นอะไรที่ล้ำค่า เป็นอะไรที่นักปราชญ์ทั้งหลายนะคะ ต้องการ มันเป็นสิ่งที่ใช้ทำมาหากินอย่างไม่สิ้นสุดเป็นความรู้ที่สามารถข้ามภพข้ามชาติได้ มีปัญญาแต่สร้างสรรค์สิ่งใดให้เป็นรูปธรรมไม่ได้ มันก็เหมือนคน มันก็เหมือนสำนวนที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด จะเป็นเช่นนั้นนะคะ แต่คุณไม่ใช่ค่ะ คุณกับคู่จิตวิญญาณของคุณ แยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไปสร้างองค์ความรู้ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้ จะไม่มีความอับจนหนทางเกิดขึ้นกับคุณสองคน แล้วก็จะเติบโตในแสงสว่างนี้ไปด้วยกัน โลกมืด ยุคมืดที่จะมาถึง จะต้องเต็มไปด้วยแสงสว่าง จะต้องเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา นี่คือคนเก่งที่ถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้ค่ะ สารรักนี้นะคะ จะส่งไปถึงคู่จิตวิญญาณ รวมไปถึงดวงจิตที่โสดมาก โสดที่สุด ฉันไม่มีคู่จิตวิญญาณค่ะ ฉันโสด โสดมานานมาก ฉันอยู่มาจะหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วฉันยังไม่เจอใคร คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเคยเจอเขามาแล้ว คู่จิตวิญญาณมันไม่ได้เขียนป้ายแปะเอาไว้ให้เราเห็นให้เราอ่านให้เราท่องได้นะคะ บางความรู้นะคะ มันใช้คำเรียกแตกต่างกัน ต่างที่ต่างภาษาต่างที่ต่างวัฒนธรรมเรียกไม่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่คุณจากกันไปแล้วกลับมาเจอกันจะเป็นเช่นไร เราจะให้คุณดูสำหรับนี้นะคะ ความชัดเจน ความจริงระหว่างคุณกับเขาค่ะ อะไรกันที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายอมรับอย่างสุดใจ ยอมรับไม่เคยเจอใครแบบคุณ ยอมรับว่านี่คือความรู้สึกที่เขารู้สึกได้ถึงคำว่าปาฏิหาริย์จริงๆ ปาฏิหาริย์ที่เราได้เจอกัน คุณสร้างศรัทธาในใจเขา คุณทำให้เขารู้สึกถึงพลังงานที่มันไร้ขีดจำกัด รักไร้เงื่อนไขมันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ไปกันค่ะ ไพ่สำรับนี้นะคะ เราจะอ่านกันแล้ว ไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่เขาพยายามฝ่าดงมรสุมกลับมาหาคุณค่ะ พลังงานต่อไปจะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห พลังงานใบต่อไปค่ะ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่อีโก้แรงมาก เป็นคนเก่งมากนะคะ แล้วก็จะไม่ชอบลงรอยกับใครง่ายๆ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความฉลาด มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่คนรอบข้างของเขาค่ะ มีความเป็นพิษสูง เขาเป็นเหมือนคนที่ต้องไปเกิดอยู่ในที่ที่หวาดระแวง ที่ที่ไว้ใจใครไม่ได้เลย ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ รวมถึงคุณผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามา คุณจะเจอคนที่เหลี่ยมจัดรอบตัว เจอคนที่เป็นมลพิษ เจอคนที่น่าใส่ใจคดพลังงานคุณผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามา จะเป็นเช่นนั้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ใจดี แต่ว่าความใจดีของคุณนะคะ มันกลับทำให้อีกคนนึงชะล่าใจ แต่คุณก็ไม่ยอมนะคะ คุณก็ยังจะใช้ความเป็นความใจดีสู้เสือนะคะ ต่อไป แล้วคุณจะเป็นยังไงอีกล่ะคะ ใบที่สองค่ะ หลังจากที่คุณใช้ความจริงใจไม่ได้ คุณก็จะใช้มายาละค่ะ ใช้ภาพลวงตาแปลว่าอะไรเอ่ย ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปหลอกเขากลับนะคะ คุณใช้ความเป็นตัวตนของคนที่เข้าหาคุณ ย้อนกลับเป็นกระจกกลับนะคะ เขาทำแบบใดคุณจะทำแบบนั้นกลับ แต่ว่าความเป็นเขาจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในตัวตนคุณนะคะ คุณยังเป็นคนที่ดี คุณยังเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ความดียังคงอยู่ในตัวคุณ แต่คนที่มาทำไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะได้รับพลังงานย้อนกลับ คุณจะเป็นกระจกสะท้อนพลังงานของเขากลับไปหาเขานั่นเองนะคะใครทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้นนะคะ ใบต่อไปค่ะ คนเหล่านั้นก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่า แม้นึกว่าคุณเนี่ยจะหลอกง่ายๆนึกว่าคุณเนี่ยจะเชือดง่ายๆแต่ที่ไหนได้คุณทำให้เขาน่ะเจ็บปวดแสนสาหัสคุณทำให้เขาน่ะถูกจองจำทำให้เขาน่ะล้มไม่เป็นท่าพลังงานผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามาคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่คมในฝักจริงๆทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นคลื่นใต้น้ำบางครั้งเขาก็มองว่าคุณร้ายนะคะแต่นั่นคือลักษณะของการถูกฝึกจากจักรวาลคุณต้องมีความร้ายเพื่อที่จะปะทะกับคนที่เป็นมารชีวิตหรือพลังงานฝั่งมืดให้ได้นี่คือพลังงานฝั่งผู้ชายนะคะรวมไปถึงผู้หญิงที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะพลังงานของคู่จิตวิญญาณของคุณฝั่งผู้ชายเขาจะร้ายเขาจะมีความเป็นตัวเองสูงบางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเห็นแก่ตัวจักรวาลสร้างเขาแบบนั้นให้เขาเรียนรู้โลกมืดถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะถ้าคุณไปไล่ตามเขาในอดีตคุณจะคุณจะเห็นบางคุณจะเห็นความจริงข้อหนึ่งก็คือเขาจะวิ่งหนีเพราะความมืดมันไม่ได้ชอบแสงสว่างนะคะมันจะอยู่ในที่ของมันมันจะอยู่ในถ้ำมันจะอยู่ในจักรวาลนี้เต็มไปหมดจักรวาลของเราเต็มไปด้วยความมืดถึงแม้ว่าจะมีแสงแต่ก็กลบความมืดมิดไม่ได้อันนั้นคือความจริงนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนก็เกิดความสงสัยนะคะว่าทำไมพลังงานผู้ชายถึงมากมายขนาดนั้นพลังงานของผู้ชายมากมายก็จริงแต่พลังงานของผู้หญิงก็มีค่ามากสำหรับพลังงานผู้ชายนะคะจุดเริ่มต้นของแสงสว่างคือจุดจบของความมืดเขามองมาที่แสงของคุณเสมอเขาชอบสิ่งที่คุณเป็นถึงแม้ว่าการเจอกันระยะแรกมันอาจจะไม่ชอบกันเท่าไหร่เพราะเขารู้สึกว่า อีโก้ในตัวเขานะคะมันกระตุ้นเขาเขารู้สึกว่าเขานี่ยิ่งใหญ่กว่าเขาอลังการกว่าแต่ว่าเขาไม่เคยมีจุดจบเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ทำไม่ได้เลยนะคะเขาไม่สามารถที่จะทำลายความมืดของตัวเองได้เพื่อที่จะมาอยู่ในจุดที่เป็นแสงสว่างอย่างคุณได้แต่ตอนนี้ค่ะพลังงานของเขาเปลี่ยนนะคะพลังงานของเขาก็คือเขาเลือกที่จะไม่เปลี่ยนตัวเองหรอกเป็นเขาในเวอร์ชั่นเขานี่แหละแต่ว่าจะไม่กีดกันคุณไม่ต่อต้านคุณจะไม่ลบล้างไม่หักล้างคุณเขาจะยอมรับความแตกต่าง เขารู้ดีว่าการไม่มีคุณน่ะมันทำให้เขาเนี่ยยิ่งร้ายยิ่งดุดัน อ่ะเราไปต่อนะคะใบที่สี่คุณจะได้อะไรเอ่ยใบที่สี่ค่ะแล้วเขาเนี่ยก็ได้รับบทลงโทษเขาได้รับบทลงโทษจากจักรวาลถามว่านั่นคือสิ่งที่เลวร้ายสำหรับเขาไหมไม่นะคะเป็นบทบาทที่เขาต้องเจอเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้เขาต้องยอมจำนนให้กับฝ่ายธรรมะอยู่แล้วถ้าเกิดว่าอีกครึ่งหนึ่งของคุณคือฝ่ายอธรรมนะคะธรรมะย่อมชนะอธรรมยังไงฝั่งแสงสว่างก็จะได้รับชัยชนะอยู่ดีค่ะใบที่ห้าคุณได้อะไรเอ่ยใบที่ห้าคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะคนที่เราพูดถึงหรือคนที่เป็นคู่จิตวิญญาณของคุณนะคะคนที่เป็นคู่แท้ของคุณน่ะในช่วงเวลาที่เขาหลงผิดไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่เขาถูกลวงตาให้เป็นเช่นนั้นเนื้อแท้ของเขาน่าน่ารักนิสัยดีนะคะเขาไม่ได้เลวร้ายมาตั้งแต่แรกๆสิ่งรอบข้างทำให้เขาเป็นไป การถูกใส่ร้าย การถูกบิดเบือน การถูกกลั่นแกล้งทำให้เขาดุดันขึ้นทำให้เขามีแววตาที่ไม่นุ่มนวลไม่อ่อนหวานอีกแล้ว ยกเว้นวันที่เขาเจอคุณนั่นแหละค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา แต่บางอย่างในตัวคุณก็ไปกระตุ้นให้เขาน่ะ กลายเป็นปีศาจ เอา ขออีกหนึ่งใบนะคะ สรุปแล้วเขาจะบอกอะไรกับคุณกันแน่ พลังงานการตื่นรู้ค่ะ พลังงานการตื่นรู้เกิดขึ้นกับแรนดอมนี้อีกแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขา แล้วสิ่งที่คุณแสดงออกมานะคะ มันผ่านช่วงเวลานานมาก เจ็ดเหรียญคือระยะเวลาที่นานนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดวันนี้เมื่อวาน เดือนที่แล้วเดือนก่อนไม่ ช่วงเวลายาวนาน เวลาจะให้คำตอบกับทุกสิ่ง ระยะเวลาสั้นๆไม่สามารถที่จะคัดกรอง หรือว่าตกผลึกได้เพชรย่อมใช้เวลานานนะคะ กว่าจะถึงจุดที่มันจะเป็นเพชรได้ กว่าที่จะเอามาเจียระไนอีก ใช้เวลานานมาก คุณกับเขาก็เช่นเดียวกันค่ะ นี่ไม่ใช่จุดจบนะคะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เป็นอีกระดับหนึ่ง เป็นอีกขั้นหนึ่งที่คุณจะได้เจอกัน แล้วการที่มาเจอกันครั้งนี้ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะยูเนียนแบบจะไม่ปะทะกันเลยไม่นะคะ แรนดอมนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขายอมรับในตัวคุณน่ะ เขายอมรับในสิ่งที่คุณเป็น เพราะคุณน่ะจะไม่เหมือนใครที่เขาเคยเจอ ไม่เหมือนใครที่เขาเคยปะทะ เขาเคยปะทะคนมานักต่อนักมาทุกรูปแบบ ไม่มีผู้ใดที่จะไปแล้วได้ดิบได้ดีเหมือนคุณ ไปแล้วรอดพ้นจากคำพูดของเขาหรือว่าการกระทำของเขา การกดทับจากพลังงานของเขานะคะ ไม่มีผู้ใดรอดพ้นไปได้ มีแต่ไปแล้วแย่ลง ไปแล้วตกต่ำลง ไปแล้วทุรนทุราย แต่คุณไม่ ระยะแรกใช่ เขาก็เลยประมาทไปค่ะ พอคุณผ่านการยูเนียนไปแล้วน่ะ คุณกลับเป็นปาฏิหาริย์สำหรับเขา เขารู้สึกดีมากที่คุณเอาชนะพลังงานเขาได้ เขารู้สึกว่านี่คือของจริง คุณเก่งกว่าที่เขาคิด คุณไม่ยอมจม คุณไม่ยอมดับ คุณเป็นคนที่ใช้พลังงานของศัตรูนะคะ เป็นแรงผลักดัน คนที่อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่เท่านั้นนะคะ เป็นทั้งความสุขและความทุกข์ เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งอริ เป็นทั้งคู่ เป็นหลายสิ่งหลายอย่าง คู่จิตวิญญาณไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งเดียวนะคะ ต้องเป็นหลายมิติในคนเดียวกัน แต่ตอนนี้ค่ะ คุณกลับเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่อิ่มอกอิ่มใจกับชะตาของคุณ กับสิ่งที่จักรวาลให้คุณเรียนรู้ คุณตื่นรู้ในความเป็นจริง เขารู้สึกภูมิใจในตัวคุณมาก ไม่ใช่แค่เขาคนนั้นนะคะ รวมไปถึงครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตัวตนของคุณ รวมไปถึงอีโก้ที่อยู่ในตัวคุณ มันก็หลับไหลอย่างสบายใจ มันรู้สึกว่าการกระตุ้นคงไม่เกิดขึ้นอีก ถ้าหากถูกกระตุ้นขึ้นอีก คงไม่มีใครทำให้มันหลับอีกแน่นอน นั่นคือสิ่งที่มันคิดนะคะ สำรับไหนเอ่ยที่เรายังไม่ได้อ่านให้คุณสำรับนี้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณค่ะ สิ่งที่คุณเป็นค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ออกมาเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Emperor ค่ะ จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้ถือครองพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจใหญ่ รวมถึงหน้าที่ที่คุณจะต้องรับบทนั้นนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าถ้าอดีตคุณเป็นคนที่รักอิสระไม่ต้องการอยากจะรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ชอบอะไรที่ไร้ขอบเขต ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด ชอบโลกของตัวเองที่มีความเป็นส่วนตัว แต่ว่าในอนาคตหรือนับจากวินาทีนี้ไปนะคะ โลกของคุณอะจะเป็นอิสระเช่นเดิม แต่คุณจะได้รับบทบาทที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ คุณจะเป็นคนที่คนอื่นอยากเข้าหา คุณจะเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ คุณจะรักการทำงานมากขึ้น ถ้าเกิดว่าในอดีตคุณเคยเป็นคนที่อยากอยู่ชิลๆไม่อยากทำงานเยอะ แต่คุณจะเปลี่ยนไป จากหน้าไพ่ของเรานะคะ คุณจะเปลี่ยนไป คุณจะเป็นคนที่รักงาน อยากทำงาน อยากมีงาน จะทำงานของคุณเนี่ย ตื่นขึ้นมามีพลังในการทำงาน ไม่อยากจากโลกนี้ไปเพราะคุณรักงานของคุณ คุณจะเป็นเช่นนั้น เพราะไพ่ Emperor เป็นไพ่ของคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นไพ่ของผู้ที่ได้รับอำนาจจากสวงสวรรค์ ได้พลังงานพิเศษ รู้สึกแบบนอนน้อยก็ได้พลังงาน มันจะเป็นการปลุกจิตใต้สำนึกของคุณขึ้นนะคะ ใบที่สองค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย The Sun นะคะ บุตรแห่งจักรวาล แสงสว่าง คือเขาไม่ได้มอบแค่อำนาจพิเศษให้กับคุณเท่านั้นนะคะ เขายังมอบพลังงานที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ ทุกอย่างที่คุณทำมันจะมีค่า มันจะมีมูลค่า เป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่คนอื่นนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์นี้ไปปลูกสร้างเป็นทรัพย์สินของเขาได้ คุณจะเป็นแม่พิมพ์ คุณจะเป็นแม่แบบ ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ แต่คุณคือเมล็ดพันธุ์แสง คุณจะช่วยสร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างเงินสร้างงานให้กับผู้อื่น โดยที่คุณอะไม่ต้องกระโดดไปสอนให้เสียเวลานะคะ ตัวคุณนั่นแหละคือความรัก ตัวคุณนั่นแหละคือองค์ความรู้ ใบที่สามค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ พระอาทิตย์มาพร้อมกับพระจันทร์ค่ะ มันอยู่เคียงคู่กันเสมอ The Sun กับ The Moon ค่ะ คุณและคู่จิตวิญญาณของคุณยังจะต้องมีการแยกจากกันไปทำภารกิจนะคะ คุณอาจจะต้องอยู่กับ soul connection ของคุณ ส่วนเขาค่ะอยู่ในคืนวันอันมืดมิด คุณอยู่ในจุดที่เป็นแสง ส่วนเขาจะถูกจักรวาลผลักให้ไปเป็นความมืด เพื่ออะไรเอ่ย เขายิ่งมืด คุณยิ่งจะสว่าง คุณเห็นไหมคะ ที่เขาบอกว่ายิ่งมืดเราจะยิ่งมองเห็นสว่างได้ชัดเจน เขามืดเท่าไหร่ คุณจะยิ่งสว่าง นี่คือพลังงานแบบหยินหยางนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ใบที่สี่คืออะไรเอ่ย โอ้โห เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่จัดเต็มค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แบ่ง ไม่เหลือไม่เผื่อไว้วันพรุ่งนี้ไม่มีนะคะ คุณจะเป็นคนที่สำเร็จในเรื่องที่คุณอยากจะทำ และมันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ความลับของจักรวาล คุณถือความลับนั้นไว้ในมือค่ะ พลังงานนี้คือเหนือปาฏิหาริย์จริงๆ เป็นสิ่งที่เขาต้องยอมรับ เขายอมจำนนต่อพลังงานของคุณ เขายอมเป็นความมืดเพื่อให้คุณอะอยู่ในจุดที่เป็นแสงสว่าง เขายอมเป็นความว่างเปล่า เป็นอะไรที่ไร้รูปแบบ เพื่อให้คุณเป็นจุดเด่น นี่คือพลังงานนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนเขาบนโลกมนุษย์นะคะ แต่มันเป็นพลังงาน มันเป็นสัญญา มันเป็นอะไรที่ พันธกิจก่อนมาเกิด พลังงานนี่คือดีมากนะคะ ฉะนั้นค่ะพลังงานเขาเนี่ยดีขนาดนี้ตัวตนเขาบนโลกก็ต้องยอมรับในความเป็นคุณค่ะ ยอมรับการจากลานี้ ถึงแม้ว่าในอนาคตเขาจะยูเนียนกลับเข้ามาหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่พลังงานในปัจจุบันก็คือ คุณเก่งกว่าที่เขาคิด เขายอมรับไม่เคยเจอใครแบบคุณ คุณเป็นปาฏิหาริย์คุณคือความจริง เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าขอบคุณที่ได้เจอแรนดอมนี้ค่ะดีจริงๆ พิเศษมากนะคะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาประสบความสำเร็จในสิ่งที่ใจคุณปรารถนา คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ